หลังจากไปชมหมู่บ้านเขาสิงห์นรินทร์ ซึ่งเป็นหมู่บ้านผ้าไหมแต่เน้นไปทาง เงินนะครับเครื่องเงินแล้วก็ พามาเที่ยวชมหมู่บ้านท่าสว่างซึ่งเป็นหมู่บ้านผ้าไหมของสุรินทร์อีกหมู่บ้านหนึ่งครับ เข้าโรงทอผ้าไหมยกทองโบราณอินสิงห์ เลี้ยวซ้ายครับ บ้านท่าสว่างครับ ภายในหมู่บ้านท่าสว่าง มี หลายบ้านนะครับที่ทอผ้าไหม บางบ้านก็หลังเล็กบางบ้านก็หลังใหญ่เป็นอาณาจักร แล้วก็ ทางที่ผ่านมาข้างหน้านั้นก็เป็นร้านขายแบบ คล้ายๆแบบรับมาขาย เดี๋ยว ตะลุยตามตะวันจะพาไปดูอาณาจักร ที่ยิ่งใหญ่ ของ บ้านท่าสว่างของการทอผ้า หมู่บ้านท่าสว่าง อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่อยู่แถวนี้แหละครับเมื่อสักครู่นี้เห็น หมู่บ้านท่าสว่างหมู่ที่1ครับ นี่นะครับ มีทั้งทางขวามือ ทางซ้ายมือ เดี๋ยวเราไปจอดที่จอดรถก่อนครับเราเดินเข้ามาทางซ้ายมือนี้ครับ วีรธรรมตระกูลเงินไทย นี่ของเงินครับ นี่ทางขวานี่เป็นผ้าไหมครับ จอดตรงนี้ดีกว่าครับ กว้างดีครับ ผมมาตอนฝนตกพอดีครับ ผ้าไหม ที่ เส้นไหมย้อมสีจาก เปลือกไม้ธรรมชาติทั้งนั้นเลยครับ ผมมาช่วงเวลาพักเที่ยงพอดีครับ กำลังทานข้าวอยู่ครับกำลังกินข้าวอยู่ โครงการแปรรูปไม้เพื่อจะทำศาลา แบบนี้เป็นต้น